สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone ครับ อยู่กันในเกม Saga กันต่อนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูว่าใช้เพชรตรงไหนนะครับ คุ้มที่สุดนะครับ ตอนนี้กิจกรรมมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเป็นยังไงตามได้คลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามกันได้ผ่านส่วนของผลิตภัณฑ์ Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องนี้กันนะครับ โอเค วันนี้ผมทำไกด์นะครับ ไกด์ง่ายๆนะครับ เป็นไกด์ การใช้เพชรให้คุ้มค่านะครับ ภายในสามวันนี้นะอังคารพุธพฤหัสนะครับ คือสืบเนื่องมาจากมันมีพวกกิจกรรมเข้ามาด้วยนะ นี่ครับอ่ะก็จะมี หลักๆเลยนะที่มีพวกกิจใช้เพชรนะครับเนี่ยกิจใช้เพชรนะครับ รับรางวัลเนี่ยก็จะมีพวก กล่อง skill นะผมบอกเลยว่าอันนี้ดีมากๆสำหรับอ่า ไอ ดี ผู้เล่นใหม่เลเวลสี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามีกล่อง skill นี้สักร้อย ขั้นต่ำเราร้อยเก้าสิบกล่องอ่ะคุณสามารถที่จะดันนะครับ skill ยิมได้ถึงเลเวลสี่ไม่ใช่เลเวลสี่เลยปลดล็อกยิม อ่ายิมสี่ หนึ่งถึงสี่ได้เลยภายในวันแรก ปกติจะได้เป็นเดือนเลยนะกว่าจะได้ แต่ถ้าเกิดเรามีหนึ่งร้อยเก้าสิบกล่องเนี่ยทำได้เลยนะครับ ซึ่งผมทำคลิปไกด์ไปหมดแล้วนะครับ ไปดูย้อนหลังได้ ไอ้หนึ่งหมื่นเพชรเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยนะครับ มันใช้กับอะไรดีนะครับ ที่เราจะได้กล่องตัวนี้มาด้วย รวมถึงอุปกรณ์ทรัพยากรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าตอนนี้มันมีกิจคืนของมาด้วยนะฮะ กิจคืนของอีก กิจอ่าใช้เพชรมูเกนอีกนะครับ แล้วรวมถึงนี่ครับ อันดับใช้เพชรข้ามเซิร์ฟด้วยนะครับ รวมไปถึง กิจปฏิหารอีกนะครับ ป้ายการต่อสู้อีกนะครับ มันคือมันมีอะไรอัปเกรดเข้ามาเพิ่มเติมเข้ามาเยอะนะฮะ อ่ะ เรามาดูการใช้เพชรแบบคุ้มค่ากันดีกว่า หนึ่งหมื่น เพชรของผมเนี่ยนะครับ อ่า อันดับหนึ่งเลยนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ เอา สภาพปัจจุบันแล้วกันนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ แนะนำนะครับ มันจะเป็นกิจ combo ครับ ก็คือ แนะนำนะครับให้ใช้เพชร หนึ่งหมื่น กับกิจกรรมป้ายการต่อสู้ครับ วันแรก หนึ่งหมื่น ก่อนนะครับ ถามว่า หนึ่งหมื่น พอเรากดป้ายการต่อสู้แล้วได้อะไรบ้างครับ เราก็ได้อุปกรณ์ต่างๆตามเลเวลเลยนะ ตรงนี้ หนึ่งหมื่น เนี่ยมันจะตันไปถึงเลเวลห้าสิบนะฮะ เนี่ยเราจะได้หนังสือการ์ดอนแปดสิบชิ้นนะ ถ้าเกิดใครเติมพาร์ทนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เราจะได้หนังสือเพิ่มอีก สองร้อย แล้วก็ได้ของจากข้างล่างอีกเพียบเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าอ่ะวันแรกก็จบที่หนังสือ ผมพูดแค่หนังสือการ์ดอนแล้วกันหนังสือการ์ดอนเนี่ยสองร้อยแปดสิบชิ้นเลยนะครับ อ่าพอเราใช้เพชรตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม สิ่งที่เราจะได้ ต่อมาก็คือนี่ครับ เราก็มารับ ของที่นี่ครับ กล่อง skill หนึ่งร้อยเก้าสิบ กล่อง ซึ่งโคตรดีนะครับ ในนี้เนี่ยมันก็จะเปิดได้กล่องนะครับ ที่เป็นสีทอง สีม่วง สีฟ้า สีเขียว สีเทาเนาะ ซึ่งนะครับ ม่วงกับทองนะเก็บไว้ก่อน ที่เหลือเราย่อยทิ้งเอาแต้มม่วงหมดเลย เอาแต้มม่วงไป up skill ยิม เอาไปล้าง เอาไปกวาดล้าง ซึ่งได้ค่าพลังกลับคืนมาค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยเราก็มารับตรงนี้คืนได้นะครับ อ่า อีกเท่าไหร่นะ อีก ใช้ หนึ่งหมื่น เนาะ ได้ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ กล่องนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ะ ต่อมาครับ เราใช้เพชรกับตรงไหนคุ้มที่สุดอีกนะครับ ก็ให้ใช้กับป้ายการต่อสู้วันที่สองนะฮะ วันที่สองเนี่ยเราก็ใช้อีกหมื่นหนึ่งนะครับ มันก็จะรับของ ตั้งแต่เลเวลห้าสิบเอ็ด ไปจนถึงนู่นเลยครับ เลเวลหนึ่งร้อย คุณจะได้หนังสือการ์ดอนอีกหนึ่งร้อยหกสิบชิ้นนะครับ ใส่ฟรีก็รวมเป็นสองร้อยสี่สิบ แต่ถ้าใครเติมพาร์ทนะครับ คุณจะได้กรอบรูปนะฮะ ซึ่งกรอบรูปเนี่ยคุณก็จะมาแลกในกิจปฏิหารตรงนี้ได้นะครับ กรอบรูปสีฟ้านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะได้หนังสือกราดอนอยู่ที่สี่ร้อยชิ้นนี่ครับ สี่ร้อยชิ้น ถ้าว่าคุณจะได้หนังสือกราดอนเลยนะครับ ที่แปดร้อยสี่สิบชิ้นนะฮะ นี่คือ combo ที่สองนะครับ หลังจากนั้นก็ มารับนะครับ ของที่กิจกรรมตรงนี้ต่อได้อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบกล่อง คุณก็ไปเปิดลุ้นอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบกล่องนะครับ รวมเป็นสามร้อยแปดสิบแล้ว นี่คือวันที่สองเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของวันที่สามทำอะไรดีนะครับ อีก หนึ่งหมื่น เพชรนะฮะ อ่า ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้กับกิจ ไอ้นี่ครับ ตรง Union นะครับ ตรง Union เนี่ยใช้แล้วคุ้มค่ามากๆ ให้เราเข้ามาที่ก่อสร้าง Union แล้วกดนี่ครับ เราให้เรากดบริจาค Union ไปนะครับ หนึ่งหมื่น เพชรนะฮะ คุณจะได้นะครับ บริจาคอยู่ที่ ยี่สิบสาม ครั้งนะฮะ คุณจะได้มงกุฎมา หนึ่งพันหกร้อย นะครับ คุณก็จะอัปเกรดตรงนี้ได้พลังมหาศาลนะครับ นี่คือผลพลอยได้นะครับ step สาม วันที่สามนะ หลังจากนั้นเนี่ย คุณก็มารับนะครับ กล่อง skill ต่อได้อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กล่องนะฮะ คุ้มไหมผมว่าคุ้มมากเลยนะ รวมเป็นทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วอะ่ะ คุณก็ไปเปิดเอาของอัปเกรดกันไปตามปกติ คราวนี้เนี่ยนะครับ ถ้า ป้ายไม่อยากเปิดนะครับ ถ้าเรียงตามลำดับความสำคัญนะ Union ไม่อยากอัพนะฮะ มันก็ยังมีเพชรให้เราใช้อีกนะครับ ก็คือเราก็อาจจะมาใช้เพชร กับกิจมุกเกนก็ได้ บางคนก็อยากจะได้ของต่างๆ แล้วก็ได้เศษมุกเกน ได้หนังสือกราดอนข้างบน ก็มาเล่นเก็บของมุกเกนได้นะครับ limit อย่าเกิน หนึ่งหมื่น เพชรต่อวันก็พอนะฮะ ต่อมานะครับ เรียงลำดับความสำคัญนะครับ ในการเล่นอีกก็ จะเป็นพวกวงล้อนะครับ กดวงล้อวันละหมื่นเพชรนะฮะ เนี่ยวันละหมื่นเพชรได้นะครับ ตรงนี้ มันเต็มที่ก็คือ ห้าพัน เพชรเนาะ รวมกับกิจมุกเกนอีก ห้าพัน ก็ได้เป็นหมื่นหนึ่งก็เล่นได้เช่นกันนะครับ รวมไปถึงนะฮะ กิจปฏิหารในนี้นะครับ มันก็จะมีใช้เพชร เช่นนะครับ เช่นนะ อย่างเงี้ย อย่างโปเกมอนเทพที่มันใช้ ห้าพัน เพชร ถ้าเกิดเรามีแต้มเยอะ เราจะเอาโปเกมอนสองตัวสมมตินะ เราก็จัด ห้าพัน สอง สองครั้งก็ได้ หรือจะแบ่งเป็นสองวันก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้เนี่ย จะใช้เพชรตรงนี้ก็ได้ เพราะว่า เวลาเรากด สมมติเราจะซื้อเศษชิปของเจ้า กัดหลอดเนี่ยเราก็ต้องเสียครั้งละสี่ร้อยใช่ไหมครับ กว่าจะหมดอะดูดิ กว่าเราจะกดครบหนึ่งร้อยครั้งเราก็ต้องเสียไปสี่หมื่นเพชรเราอาจจะกดมูเกนเอ้ยเราอาจจะกดกัดหลอดวันนี้ก่อนสักหมื่นเพชรนะฮะก็กดไปห้าสิบครั้งนะฮะ ห้าสิบครั้งเราก็ได้ เท่าไหร่ห้าสิบสี่หนึ่งสี่สี่ห้ายี่สิบสี่สองแปด อ่ะประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าครั้งนะครับเรากดแค่ยี่สิบห้าครั้งนะครับเราก็จะใช้เพชรให้หมื่นหนึ่งแล้วก็ได้เศษนะครับของเจ้ากัดหลอดมาร้อยชิ้นนะครับแล้วก็แบ่งกดเอานะครับสามวันสามรอบนะครับอะไรประมาณนี้อันนี้คืออ่าเรียงลำดับความสำคัญนะฮะ แล้วก็มันก็จะมีอ่า กิจปฏิหารข้างในนะครับกิจปฏิหารข้างในเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกมันจะเป็นพวกเอาของมาแลกมากกว่าซึ่งมันจะคอมโบกับตอนที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับตรงนี้ แล้วก็ จะบอกว่าปิดท้ายนะครับความสำคัญในการใช้เพชรในรอบนี้เนาะก็ให้มาปิดท้ายกันที่ตู้กาชาแล้วกันนะครับ ตู้กาชาเนี่ยไว้สุดท้ายเลยนะฮะเพราะว่า แต่เอางี้ดีกว่าคือที่ผมให้สุดท้ายเพราะว่าเราไม่ได้สนใจตัวโปเกมอนไงแต่บางคนเฮ้ยแม่งมีโปเกมอนที่อยากจะได้จริงๆก็มาลงตรงนี้ได้นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับตรงนี้อย่างเรากดใช่ไหมแปดรอบ รอบละประมาณ สองพันห้าร้อย กดสี่รอบก็หมื่นเพชรแต่ว่าเวลาเรากดอ่าโปเกมอนเนี่ยนะครับเรากดสุ่มกาชาเนี่ยมันจะต้องกดตามจำนวนถึงจะได้ครบใช่ไหม เพราะนั้นเนี่ยการใช้เพชรมันจะเป็นการใช้เพชรที่เกิน หมื่น ซึ่งมันก็จะไม่คุ้มแล้วแหละนะฮะเพราะนั้นเองก็ถ้าคนที่เหลือๆจริงๆนะครับก็ให้มากดกาชาแต่ว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกคือผมจะให้เป็นสิ่งสุดท้ายนะครับผมจะให้ความสำคัญกับ ตัว ป้ายการต่อสู้ก่อนเป็นอันดับแรกนะฮะเพราะมันได้ของค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ยูเนียนเป็นอันดับที่สองแล้วก็กิจกรรมตามในเกมต่างๆนะครับในอนาคตนะครับมันจะมีพวกร้านค้ากิจกรรมมาเราก็ซื้อของในร้านค้ากิจกรรมก็ได้นะครับพวกปั๊มทรงปั๊มแซดต่างๆมันก็เป็นการใช้เพชรการสะสมใช้เพชรเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะครับอย่างเช่นพวกมูเกนมันก็เป็นการใช้เพชรเหมือนกันเนาะตรงนี้อ่ะก็อย่างที่บอกแล้วกันนะครับ ยูเนียนกับป้ายต่อสู้ดีที่สุดนะครับผมโอเคครับก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ